ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ เดินท่อประปาใหม่ต้องการเดินลอยช่างแนะนำเดินใต้ฝ้าดีไหมคะอีกทางต้องขุดรางฝังท่อผ่านโรงรถค่ะและระหว่างท่อสีฟ้าประปาทั่วไปกับท่อ พี พี อาร์ แบบไหนแนะนำถ้าเดินลอยก็พยายามให้มันเป็นเดินลอยแต่ว่าพอเอาขึ้นไปบนฝ้านี่มันก็แปลกๆถ้าเป็นโรงรถอ่ะแล้วไม่ไม่ใช่โครงสร้างอ่ะคือเป็นพื้นบนดินอย่างเงี้ยพอจะขุดฝังได้ลุงช่างก็ว่าขุดฝังดีกว่าถ้าผ่านโรงรถนะครับแต่ถ้าเข้าบ้านไปแล้ววิธีการที่เดินลอยแล้วเข้าบ้านใหม่เนี่ยก็จะพยายามเข้ามาแล้วเกาะนอกบ้านเกาะนอกบ้านไปนะครับเดี๋ยวทาสีกบได้เสร็จแล้วไปหาจุดที่จะไปจ่ายน้ำให้มากใกล้ที่สุดแล้วค่อยแทงทะลุแทงทะลุไอตัวผนังเข้าไปหรือไปแทงทะลุเหนือฝ้าแล้วค่อยลงมาคือพยายามให้อยู่ในบ้านอ่ะให้สั้นที่สุดถ้าเดินบนฝ้าก็พยายามให้สั้นที่สุดแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้พวกไฟอยู่ใกล้พวกโคมไฟเผื่อน้ำมันรั่วแล้วหยดแล้วเดี๋ยวไฟช็อตก็ต้องดูเอาแต่ถ้าลงรถลุงช่างว่าขุดฝังก็ก็ก็พอได้อยู่แต่ถ้าอยากกลัวปัญหาในอนาคตจะเดินลอยก็เดินลอยไปท่อ พี วี ซี พี พี อาร์ นี่ลุงช่างไม่แน่ใจนะมันอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางนั้นส่วนใหญ่จะเป็นไม่ใช้ พี วี ซี ก็ใช้ พี อี ไปแต่ว่าถ้าเดินในบ้านก็คงใช้ พี วี ซี อะครับเพราะอะไรมาเวลาเราตัดต่อข้อต่ออะไรต่างๆเราทำงานง่ายทำเองได้ซ่อมได้เจอปัญหามันแก้ง่ายกว่าแล้วมันก็ทนอยู่แล้วล่ะยิ่งพอเดินใหม่เดินลอยก็ พี วี ซี ก็ได้นะครับสำหรับลุงช่างแต่ถ้าช่างบอก พี พี อาร์ เนี่ยลุงช่างตอบไม่ได้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่า พี พี อาร์ มันจะหมายถึงอะไรบ้านเป็นตึกแถวริมถนนสนใจนะสนใจหน้าต่างแบบกันเสียงแนะนำแบบไหนดีครับและราคามันจะต้องสั่งประกอบขึ้นมามันคือหน้าต่างประกอบนี่แหละครับเป็นอลูมิเนียมเป็น ยู พี วี ซี อะไรพวกนี้แหละแต่มันจะซีลและซีลดีมากพวกยางพวกอะไรเนี่ยเขาจะซีลดีมากเพราะมันจะเข้ามาเข้าตามร่องพวกนี้แหละครับไม่แน่ใจว่าร้านกระจกมันจะทำได้หรือเปล่าแต่ถ้าที่รู้ว่าทำเนี่ยก็คือเข้าไป Facebook นะครับ Zen Acoustic อ่ะ Z E N อ่ะแล้วก็ Acoustic ลองเข้าไปดูเขาเขาทำทั้งตัวผนังแล้วก็ตัวพวกประตูหน้าต่างด้วยลอง inbox เข้าไปคุยกับเขาก็ได้ไม่เป็นไรเขาคงยินดีให้นะครับลุงช่างครับขั้นตอนการหาผังตอม่อของบ้านโดยไม่มีกล้องเปิดฉากต้องทำยังไงดีครับไม้โปคุณก็ใช้ได้คือถ้าไม่มีอ่ะก็ใช้เอ็นแล้วก็จับไม้โปจับมุมอะไรก็ได้ที่คุณจับมุมฉากได้อ่ะเสร็จแล้วก็เช็คทะแยงเพราะว่าถ้ามันได้ฉากเส้นทะแยงสองเส้นความยาวต้องเท่ากันเส้นทะแยงสองเส้นความยาวต้องเท่ากันคืออย่าไปติดเรื่องเครื่องมือสมัยก่อนไม่มีกล้องเขาก็สร้างบ้านได้เพียงแต่ว่าถ้ามีกล้องมันก็ละเอียดกว่ามันแม่นยำกว่ามันสะดวกกว่าแต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลยแล้วคุณตอบว่าคุณวางผังไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้มันก็เสียวิสัยช่างก็ต้องหาทางทำมันจนได้แหละครับเหมือนระดับอะครับไม่มีกล้องระดับเขาใช้อะไรก็ใช้สายยางระดับน้ำเนี่ยครับใช้ธรรมชาติว่าน้ำมันจะต้องรักษาระดับเท่ากันเสมอก็ใช้สายยางไอ้ตัวนี้ก็ขึงเอ็นแล้วก็วัดออกมาออฟเซ็ตออกมาอ่ะทางนี้กลับมานี่เท่ากันอันนี้ตรงนี้ต้องเท่ากันก็ใช้หลักของว่าถ้าไม่บิดเส้นทะแยงต้องเท่ากันประมาณนั้นก็ปรับเอา ลุงช่างมีปัญหาค่ะกิ้งกือเข้าบ้านตลอดตอบไม่ได้ไม่รู้ว่ามันจะไปแก้ไงคือปกติก็จะตอบได้แค่ว่าต้องดูว่าช่องต่างๆที่มันเข้าอ่ะแล้วก็ไปปิดแต่ว่าจะตอบว่ามันไม่ชอบอะไรหรือเอาอะไรมาทำมาวางอะไรเงี้ยไม่รู้ไม่รู้จริงๆสอบถามครับบ้านเป็นตึกแถวสี่ชั้นด้านข้างบ้านหันทิศตะวันตกกะทำผนังสองชั้นทั้งหมดใช้แผ่น พี อี ชั้นกลางและใช้อิฐมวลเบาเป็นผนังควรใช้อะไรยึดแผ่น พี อี ดีครับถ้าก่อสองชั้น พี อี มันก็อยู่ตรงกลางไม่ต้องยึดนี่ครับประกบได้เลยนะครับเพราะมันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเพราะปกติลุงช่างก็ไม่เห็นเขายึดเลยนะครับเขาแทรกลงไปเลยหรือถ้ากลัวมันไม่อยู่ก็แค่ประคองมันนะครับจะเอาสกรูอะไรจับนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันก็หนีบมันถูกผนังหนีบอยู่แล้วดิ้นไปไหนไม่ได้ผนังปูนหล่อค่าใช้จ่ายเทียบกับผนังอิฐมวลเบาอ๋อผนังปูนหล่อแพงกว่าครับคือ precast นี่แหละผนังปูนหล่อ precast หรือถ้าหล่อในที่ก็เป็นคอนกรีตคอนกรีตยังไงก็แพงกว่าครับมีค่าไม้บ่งไม้แบบอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับกำลังจะทำแท้งน้ำประมาณพันลิตรต้องเตรียมพื้นรับน้ำหนักประมาณไหนครับน้ำอย่างนี้ครับมันไม่อยู่ที่พันลิตรมันอยู่ที่คุณขังน้ำสูงเท่าไหร่หรือแท้งคุณสูงเท่าไหร่น้ำสูงหนึ่งเมตรมันจะมีน้ำหนักลงพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยคือหนึ่งตันน้ำสูงสิบเซนก็คือร้อยกิโลกรัมน้ำเนี่ยน้ำหนักของมันคือหนึ่งคิวเนี่ยหนักหนึ่งตันความหมายก็คือสูงหนึ่งเมตรอ่ะหนึ่งคิวเมตรคูณเมตรคูณเมตรก็หนึ่งคิวถูกไหมครับหนักหนึ่งตันต่อตารางเมตรเพราะนั้นถ้าพื้นคุณรับได้แค่ห้าร้อยคุณก็เท่ากับขังน้ำสูงได้แค่ห้าสิบเซนอ่ะคิดง่ายๆเพราะนั้นมันจะดูที่ความสูงมากกว่าดูปริมาตรเพราะว่าถ้าคุณเอาปริมาตรบอกพันลิตรแต่คุณเอารวบมาอยู่แบบถังเล็กๆแต่สูงสามเมตรอย่างเงี้ยอันนี้พื้นทะลุเลยเพราะว่ามันกลายเป็นเท่าไหร่สามตันนั้นสูงสามตันที่ลงบนพื้นที่เล็กๆมันก็อาจจะเกินสามตันต่อตารางเมตรด้วยซ้ำไปเพราะนั้นดูที่ความสูงที่คุณกักเก็บครับพยายามให้มันเตี้ยน้ำหนักมันก็จะน้อยหน้าต่างที่โดนแดดจัดระยะยาวแนะนำอลูมิเนียมหรือหรือ ยู พี วี ซี คือ ยู พี วี ซี เนี่ยมันก็จะเป็นมีตัวเคลือบขึ้นมาแค่นั้นเองครับมันก็จะก็เท่ากับมี ยู ยู นะสมมุติเป็นเป็นบานเป็นชุดอลูมิเนียมนะแล้วมี ยู พี วี ซี นะมันก็คือตัวเคลือบนะครับมันก็ต้องทนกว่าเพราะมี ยู พี วี ซี มาเป็นตัวฉนวนอีกทีหนึ่งและเรื่องการร้อนการฝุ่นการเสียงมันก็ ยู พี วี ซี มันดีกว่าอยู่แล้วมันก็แพงกว่าด้วยมันเป็นหลักการเลยอาคารตึกแถวสิบห้องระหว่างสายไฟฟ้ากับตู้คอน sumer อย่างไหนควรเปลี่ยนก่อนครับถ้าต้องมันต้องสัมพันธ์กันเลยสองส่วนเนี่ยไอ้คำถามเนี่ยไม่รู้ว่าขนาดมันโอเคแต่ว่ามันเก่าแล้วอยากจะเปลี่ยนก็คือต้องไปดูครับแต่จริงๆสายสำคัญนะครับเพราะสายจะเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดอะไรแล้วแก้ยากแต่ถ้าตู้เนี่ยมันมีตัวตัดแล้วตู้อ่ะมาเปลี่ยนทีหลังอ่ะง่ายกว่าถ้าเป็นลุงช่างนะลุงช่างเปลี่ยนสายให้เคลียร์ก่อนแล้วก็ตู้เนี่ยเพราะว่ามีเงินปุ๊บเปลี่ยนตู้ได้เลยเปลี่ยนตัวเบรกเกอร์ได้เลยง่ายกว่าสายจะถือว่าซีเรียสกว่า